ไปเป็นกุม นะฮะพลังงานราศีกุมนะครับ ต่อไปเป็นพลังงานราศีกุมนะฮะ พลังงานราศีกุมนะครับดาวอาทิตย์ดาวจันทร์ดาวพุธดาวศุกร์สถิตราศีกุมนะฮะ <coughs> ครึ่งหลังของคุณนะฮะไม่ใช่ครึ่งหลังของคุณครึ่งหลัง ครึ่งหลังปี 2021 นะครับของคุณ <laughs> ครึ่งหลังของคุณ Okay, this is the readings. This is going to be the reading for Aquarius. Pull the energies out for love messages and money, career, the second half of this year. ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะฮะสมัครสมาชิกเป็นกำลังใจให้หมอปองนะครับผมและอย่าลืม กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ ปรึกษาส่วนตัว add LINE หมอปองนะฮะ MORPONG 111 ปุ๊บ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  Six of Cups <laughs> The Devil นะฮะ โอเค Knight of Cups Knight of Cups อุ้ย วันนี้เรื่องเงินเราดีๆเนาะโอเคเรื่องความรักความสัมพันธ์อาจจะ อ่อนๆลงไปนิดนึง ครึ่งปีหลังเนาะ มี up มี down นะฮะมี up มี down แล้วแต่ มี up มี down นะฮะ up and down up and down โอเค โอเคอ่ะ ฟึบ โอ้วันนี้ขึ้น2อันเลยฮะ เยี่ยมอ่ะ พลังงานเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของราศีกุมนะฮะโอเค คุณได้ Page of Pentacles นะฮะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะฮะ ยังจับเป็นชิ้นเป็นอันไม่ได้นะผมรู้สึกว่าพลังงานที่เข้ามาหาคุณมีทั้งอันที่1คนเก่าของคุณนะครับผมโดยพลังงาน Six of Cups นะฮะอันที่2เป็นคนที่เป็นแบบกิ๊กโลนะฮะเป็นเหมือนคนที่เข้ามาเข้าไปแล้วไม่ยอมนะฮะหรือเป็นคนที่คุณรู้สึกหลงไหลมากๆแล้วก็ไม่ยอมแยกจากกับเขานะครับผมโดยพลังงานของ The Devil นะฮะ แล้วก็ ยังจะมีความรักดีๆเข้ามาหาคุณนะฮะเพราะฉะนั้นจงเลือกให้ดีๆนะครับผม คือมันเข้ามาหมดเลยคนเก่าของคุณนะครับผมคนที่เป็น คนรักเก่าแฟนเก่าสามีเก่านะครับผม ภรรยา whatever นะฮะ เข้ามาหาคุณและมีคนที่เป็นคนใหม่ที่เข้ามาแต่ว่าเข้ามาแบบ เหมือนแบบมาหลอกอ่ะ แล้วก็ มีคนที่จริงใจนะครับผมเข้ามาโอ้ แต่ในภาพรวมของความสัมพันธ์เนี่ยไม่ไปไหนจริงๆนะคือไม่เอาอ่าวอะ <laughs> ฮอตสเปล่าไม่เอาอ่าวเลย <laughs> ฮะ คุณพลังงาน overall มันเป็นลักษณะที่คุณ Page of Pentacles อะ Page of Pentacles เป็นพลังงานที่เหมือนกับ อะไรดีอะ เงินเดือนน้อยนิดชีวิต100 ล้านอะประมาณนั้น <laughs> คือเหมือนแบบมีคนเข้ามาจีบเยอะมากจริงๆนะแต่ว่าความสัมพันธ์จริงๆจังๆกลับไม่ได้มีฮะเสียดายเสียดายมากๆเสียดายใครรู้ป่ะเสียดายคนนี้ เสียดายคน Knight of Cups คนนี้นะครับผม ใครไหนไหนใครมีกลุ่มมั่ง คือแบบไม่เอาอ่าวจริงๆนะยังไม่เป็นเรื่องเป็นราวนะฮะมันยังไม่ได้ไปไหนเลย เยี่ยมใครนะฮะคุณสิริกรนะครับในไลฟ์นะคุณสิริกรคุณยอดเยี่ยมมากนะฮะเมื่อคุณรู้มากขึ้นช่องผมจะเป็นประโยชน์กับคุณมากขึ้นเพราะว่า reading ของผมอ่ะ มันซับซ้อนไง นะครับผม มีหลายๆคนฟังแล้วก็ได้ message หนึ่งไปแต่ว่าคนที่รู้จริงๆรู้ลึกจริงๆคุณจะได้ประโยชน์มากเลยครับนะฮะ โอเค แน่นอนฮะ ดูให้ครับคุณทำยังไง Three of Pentacles ให้คบเป็นเพื่อนไป Just chilling นะฮะพลังงานราศีกุมนะฮะในครึ่งปีหลังในเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ยให้คุณ พิจารณาไปเรื่อยๆนะครับผมอย่าเพิ่งคนเก่า อย่าเพิ่งคนที่แบบดูดีหุยคนนี้ถูกใจมากเลยหล่อพูดจาดีตรงสเปคทุกอย่าง กับคนที่มีความรักดีๆ แต่เขาอาจจะไม่ได้หน้าตา ดึงดูดคุณนะฮะก็หรือว่าอะไรก็แล้วแต่สักอย่างหนึ่งอะที่ไม่ได้ดึงดูดคุณ แต่ว่าเขามีความจริงใจอยู่ ผมรู้สึกว่าคุณต้องพิจารณาอย่าง ละเอียดถี่ถ้วนนะฮะ Three of Pentacles เนี่ยเป็นลักษณะที่ค่อยๆค่อยๆทำก้าวทีละก้าวอ่ะเหมือนกับคุณ ค่อยๆค่อยๆย่อง ไม่ใช่ค่อยๆย่อง ไม่ใช่ย่องไปหาไอ้สามคนนี้ <laughs> ค่อยๆเหมือนกับ just one step at a time. It seems like you slow down the process. You no need to rush things because this is the energies that will put you in the long-term relationship. You don't want to jump in conclusions in the any choices that appears up front, and many of them are faulty choices, which is you I think you won't be delight to choose as your final destinations. If, for example, if you choose the devil ถ้าคุณเลือก the devil คนที่คุณชอบ โอ้โหคนนี้หล่อมากเลยดูอะไรเงี้ย ผมรู้สึกว่า in the end เนี่ย มันก็จะไป end up ในอะไรครับผม มันก็จะไป end up ใน underworld <laughs> ใช่แล้วนะครับผม หรือว่าคนเก่าคุณก็จะวนลูปในความสัมพันธ์เดิมๆที่คุณเคยเจอมาเนี่ยแบบนั้นหรือว่าคนใหม่ที่คุณรู้สึกว่าดีเป็นคนดี และอาจจะไม่ถูกใจแล้วคุณก็เลยมองข้ามไปเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมรู้สึกว่าของดีจะต้องค่อยๆค่อยๆอะไรอ่ะ มันค่อยๆพินิจพิจารณาเหมือนคุณกำลัง เพ่งดู สถานการณ์อย่างหนึ่งอ่ะมันไม่สามารถตัดสินใจได้อย่างรวดเร็วอ่ะมันต้องค่อยๆดูแบบละเอียดไปนะครับ Nine of Wands to Knight of Pentacles โอเค ผมรู้สึกว่า นอกจากจะพิจารณาอย่างถ้วนถี่แล้วนะครับผม การที่คุณจะทำอะไรตอนนี้เนี่ย มันก็ใกล้แล้วนะครับผม มันยังไม่สมบูรณ์แหละ แต่มันก็ใกล้แล้วที่ เข้าใกล้ไอตัวสถานการณ์ของความรักความสัมพันธ์ที่จะมี long term แต่คือผมรู้สึกว่าจุดนี้เป็นจุดสุดท้ายที่ คุณจะเลือกความสัมพันธ์ที่จะเดินไปกับคุณในระยะยาวนะฮะ ด้วย Nine of Wands มันค่อนข้างสำคัญเพราะว่า ถ้าเกิดคุณเลือกไม่ดีอ่ะ มันก็จะเป็นการที่คุณเลือกอยู่ในความสัมพันธ์แบบนี้ไปจนยาวนานของความสัมพันธ์ของคุณ แล้วผมคิดว่าคุณไม่ควรจะเสียเวลาในความสัมพันธ์แบบนั้นนะครับ ก็ด้วยความห่วงนะฮะNine of Pentacles Nine of Pentacles เป็นลักษณะที่ คล้ายๆกับThree of Pentacles ตรงนี้ Nine of Pentacles to Three of Pentacles เนี่ย ผมรู้สึกว่าค่อยๆทำไปอ่ะ ความสัมพันธ์เนี่ยมันจะตอบคุณเองนะครับว่าอ๋อคนเก่าเป็นยังไง คนที่เข้ามาหลอกเป็นยังไง คนที่เข้ามาจริงใจมันเป็นยังไง มันเหมือนกับ3 choice เนี่ยเวลาคุณดูรีบๆในช่วงแรกอ่ะอู้ choice ที่เป็น The Devil มันดูดีมากๆ choice ที่ดูไม่ดีเลยเป็น คนที่เข้ามาใหม่ หรืออาจจะเป็นคนที่ คนเก่าของคุณเคยอยู่ในความสัมพันธ์ของคุณนะครับ ซึ่ง ประเด็นมันน่าสนใจตรงที่ว่า Six of Cups เนี่ย คนเก่าที่เข้ามาหาคุณเนี่ย ผมรู้สึกว่า เขาเปลี่ยนสถานการณ์ของตัวเขาไปด้วยนะ ผมคิดว่ามันไม่ใช่พลังงานเดิม เป็นคนเดิมที่คุณเคยเจอมาแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็รู้สึกว่ามันก็เลยกลายเป็น ความสัมพันธ์ที่ต้องใช้เวลาในการตัดสินใจค่อนข้างเยอะ นะครับ โอเค Six of Cups นะ Six of Cups โอเค มีหลายอย่าง ที่เข้ามานะครับผม แต่ผมรู้สึกว่าปีนี้ทั้งปีคุณก็ยังเลือกไม่ได้นะฮะ ก็ค่อยๆชิลไป <laughs> สำหรับใครที่อยากสละโสดแล้วนะฮะ จริงๆมันคือ moment ที่จะสละโสด แต่ว่า คุณจะเลือกแบบไหนไปอ่ะ คุณจะเลือกแบบ The Devil หรือคุณจะเลือกแบบ เหล้าเก่าในขวดใหม่ Six of Cups หรือคุณจะเลือกคนใหม่เพียวๆที่ต้องใช้เวลาในการเรียนรู้ นะฮะ ในเรื่องของการเงินนะฮะในเรื่องของการเงินผมรู้สึกว่า ดีๆนะฮะผมอันที่หนึ่งจะมีโอกาสเข้ามาค่อนข้างมาก เข้ามาอย่างชัดเจน เข้ามาอย่างรวดเร็ว ใครสมัครงานไป ใครสอบบรรจุไป คุณจะได้รับผลนั้นนะครับผมใครที่อยากได้ทำงานสมัครไปแล้วเขาไม่เรียกนะฮะในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยผมรู้สึกว่าเขาจะเรียกคุณนะครับผมแล้วมันจะดีไหมหมอแล้วเขาจะให้ค่าตอบแทนดีไหมคุณตอบตัวเองเลย Nine of Pentacles นะฮะตอบเองได้ไหม ตอบเองได้ไหม ตอบเองได้ไหมไม่ได้ครับหมอถ้าได้ก็คงไปดูไพ่ทาโร่แล้วนะคะ <laughs> Nine of Pentacles เป็นพลังงานที่ เรื่องของการเงินเนี่ยไม่ใช่ปัญหาของคุณนะ เหมือนI had มันเหมือนกับอะไรอะ I have 99 problem but the ain't one the money ain't one นะครับผมมีพลังงาน 99 เอ้ยไม่ใช่มีปัญหา 99 อย่าง แต่ว่าเรื่องเงินไม่ใช่ประเด็นนะฮะ ว้าว ครึ่งปีหลังเนี่ยนะครับผม Aquarius เนี่ยจะก้าวกระโดดนะฮะ ผมรู้สึกว่าก็จะเป็นปึกแผ่น จะมีโอกาสดีๆ ในเรื่องของการงานในเรื่องของการเงิน ทั้งโชคลาภด้วยนะฮะ คุณได้ Eight of Cup นะฮะ Eight of Cup ไปที่ไหนได้รับการช่วยเหลือดูแลนะครับผม คนที่เคยเป็นอาริจะพ่ายแพ้ตัวเองไปนะฮะในเรื่องของการงานนะ จะมีคนที่เป็นเจ้านายใหญ่ เป็นคนที่มีระดับสูงให้โอกาสเรานะครับผม อ่ะ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ในครึ่งหลังของปีเนี่ยเป็น ครึ่งที่ดีมากๆในเรื่องของการเงินการงานนะฮะ The High Priestess ขึ้นมาในเรื่องของการงานของคุณมันหมายถึง ผมคิดว่า จุดนี้คุณได้ใช้สติปัญญาของคุณค่อนข้างมากเลย ผมรู้สึกว่า คุณไม่หวาดวิตกนะ ผมรู้สึกว่าคุณมีความพร้อมนะในเรื่องของการตัดสินใจ มีความพร้อม ในเรื่องที่สิ่งที่คุณจะต้องทำอ่ะผมรู้สึกว่าคือเรื่องของสติปัญญาเรื่องของการแก้ไขปัญหา ความรู้ในเรื่องของการทำงานตรงนี้ไม่ใช่ประเด็นของคุณเลยนะครับ ด้วยพลังงานของ The High Priestess นี่ด้วยพลังงานของ The High Priestess คุณเห็นไหมว่าตัวคุณคือพลังงานในเรื่องการงานของคุณค่อนข้างนิ่ง ค่อนข้าง calm ค่อนข้างที่จะดี แล้วผมรู้สึกว่าด้วย พลังงาน โดยรวมนะฮะตัวสรุปของคุณเนี่ยคุณได้ The Empress ซึ่งมันหมายถึงอะไรครับ มันหมายถึงการกำเนิด มันหมายถึงการเกิดขึ้น มันหมายถึงสิ่งที่งอกงามเจริญเติบโตนะครับผมอ่ะ อันนี้ นะฮะ ผมรู้สึกว่าพลังงานนี้มันจะสนับสนุนให้คุณตัดสินใจ มันจะสนับสนุนให้คุณเริ่มต้นกับ choice ที่ถูกต้องนะครับผมผมรู้สึกว่า สิ่งไม่ดีอะไรหลาย ๆ อย่างที่คุณมีเนี่ย มันก็จะออกไปนะครับ ด้วยพลังงานของ Six of Swords โอเคไหม ผมรู้สึกว่าคุณเดินออกจากปัญหา ผมรู้สึกว่าตัวคุณนะ อาจจะเป็น partner แต่ผมรู้สึกว่าคือถ้าเป็น partner เดินออกไปก็แปลว่าตัวคุณเป็นปัญหา <laughs> แต่ผมไม่คิดว่าตัวคุณเป็นปัญหาอาจจะเป็นตัวคุณเดินออกจากปัญหาตรงนี้นะฮะไปสู่สิ่งที่ดีกว่า คุณได้ Ten of Cups แล้วคุณต้องการอะไร Ten of Cups ไม่ต้องการอะไรเลยนะฮะ เอ้ย ก็คงต้องการแหละ ต้องการคนที่จะมาช่วยใช้เงินนะครับผม ถ้าไม่รู้ว่าใครจะช่วยใช้เงิน add LINE หมอปองนะครับ <laughs> เออ <laughs> โอเค Ten of Pentacles นะฮะ Seven of Wands ผมรู้สึกว่าถึงแม้ว่าจะมีคนช่วย ถึงแม้ว่าจะมีใครเข้ามานะ แต่ว่าคนรอบข้างเนี่ย คือชุดสนับสนุนก็มีนะครับผม แต่ว่าอุปสรรคมันก็ยังมีด้วยตัวสถานการณ์ของมัน เพราะฉะนั้นเนี่ย ตัวคุณต้องเข้มแข็งแล้วก็มุ่งมั่นในจุดยืนของคุณนะฮะ เพราะว่าเราต้องมีจุดยืน ถ้าเราไม่มีจุดยืน เราต้องหาจุดนั่ง <laughs> มันจะเมื่อยถ้าจุดยืนน่ะ Seven of Wands นะครับ แจ๋มาแล้วนะ เหงาเลยนะฮะ ไม่มีคนรับมุกฮะ ร้อนมากไข้ขึ้น โอเค ฉีดวัคซีนยัง <laughs> Yes, it's February 19, Aquarius. Yes, I mean, your question is, okay, it's Aquarius. But that is only sun sign. If you want to know all about the details in your natal chart, it must have the all informations like time, date, year, and place of birth. Okay.